ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม AFK Journey เมฟขิงๆนะครับ แนะนำร้าน Easy Card นะครับ ถูกและสะดวกปลอดภัย เติมง่าย ราคาถูกเลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์หรือว่าเข้าเว็บไซต์ได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่มาเดนชนะผมวันนี้มาเล่น gaming นะครับ มาเล่น AFK Journey ต่อครับเพื่อนๆพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ มาครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา test อะไรบางอย่างที่ อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายท่านแล้วก็อาจจะกระเทือนใจหลายท่านด้วยก็เกริ่นกันก่อนเลยเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวว่าเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเล่นของหลายคนด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ขอ ขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ของช่อง The Madenz LD Player นะครับเป็นโปรแกรมสำหรับสอนเล่นเกมใน PC นะครับโหลดมาเล่นได้เลยแล้วก็เล่น AFK Journey ได้ นะครับเล่นได้หลายลื่นเลยแล้วก็แถมเล่นได้หลายจอด้วย ใครที่อยากจะปั้นหลายๆจอ อยากจะสุ่มว่าดวงคุณดีแค่ไหนเนี่ยก็จัดเลยนะครับ LD Player โหลดมาแล้วโหลดAFK Journey มาเล่นได้เลยนะครับ แปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเช่นเคยนะครับผม มาครับวันนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการ test damage แป๊บนึงนะเพื่อน เดี๋ยวตอบเพื่อนในกิลให้นะครับสำหรับขอบคุณทุกคนในทีมด้วยนะครับ ที่ส่งคำถามกันเข้ามานะครับ แต่ว่าผมก็พยายามช่วยแต่ถ้าช่วยไม่ได้ก็ขออภัยด้วย
In the unyielding
แล้วก็ จะบอกว่าสิ่งที่ผมบอกไปอาจจะผิดบ้าง
you desire
<laughs> ถูกบ้างก็ไม่รู้นะ ไปลองกันดูนะครับ
Tired.
มา
Snow.
วันนี้เนี่ย
I don't even have a way to melt it.
เรามี point หนึ่งเลย คือเรื่องการตีบอสนะครับ คือตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ กลางเกมแล้วกัน ผมว่า end game มีเยอะกว่านี้ end game ต้องเป็นระดับพารากอน ตอนนี้คือกลางเกมแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่
You desire an ordinance.
Legend Plus ไอ้ Supreme Plus นะครับ
And what do you want?
rank ถัดไปคือพารากอน ซึ่งพารากอนเนี่ยมันต้องมีประมาณ 25 ตัวมั้งที่เป็น Supreme Plus ซึ่งตอนนี้ผมมีกี่ตัววะ 5 10 เดี๋ยวนะนี้ 6 ว่ะ 6 2 12 12บวก5 17 โอ้โหขายทั้ง 10 กว่าตัวนะ ไม่รู้นะครับ เท่าที่ได้ยินมาเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมันก็จะเริ่มเห็นผลแล้วว่าช่วงกลางเกมถ้าคุณเล่นมาเนี่ย จะเป็นยังไง ควรจะปั้นตัวไหนดี ใช้ตัวไหนดีเนาะ คือจะบอกว่าสายฟรีกับสายไม่ฟรีเนี่ย อยู่ร่วมโลกกันได้ เพราะว่าปลายทางคุณเหมือนกัน สายฟรีเนี่ยเหมือนกับว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์แว้นรถไปบึ้นแซงหน้าคุณไป เขาก็จะไปถึงจุดหมายก่อนแล้วเขาก็จะรู้ว่าเอ้ยตรงนี้มันมีระเบิดเพื่อน ตรงนี้มันมีกับดักอะไรอย่างนี้นะ ส่วนสายฟรีเขาก็จะค่อยเดินมาครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่สายเติมเยอะเนี่ย อย่างเช่นผมเนี่ยเป็นต้นเนี่ย ก็มาถึงจุดหนึ่งแล้วก็จะเห็นแล้วว่าเอ้ยตรงนี้เนี่ยมันเป็นยังไง การตีบอสควรใช้ตัวไหนดี ควรปั้นตัวไหนดี ตัวไหนที่มันพอสุดแล้วมันแรงกว่า ยังไม่สุดแล้วมันใช้แรงกว่าใช้งานได้ดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลที่ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าสายฟรีเปิดใจรับฟังอย่างเดียวพอ แล้วก็เอาไปคิดประยุกต์ใช้กันเอง ไม่ได้บังคับ ไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นคอมเมนต์ที่ผมอ่านเจอใน คลิปหนึ่งเนาะ ขอบคุณมากเลยที่เป็นความคิดเห็นที่ดีมาก แล้วก็ตามหลักการที่ถูกต้องเลยนะ คือมีเหตุผลนะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องเลย แล้วก็ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ด่ากันหรือว่าเถียงกันเนาะอันนี้มันเป็นเหมือนเป็น fact อย่างหนึ่งแล้วกันนะครับว่าทุกคนอะไปทางเหมือนกันสายฟรีอะก็แค่ค่อยเดินมา คนที่เติมเงินในเยอะวานในเซิร์ฟเนี่ยเขาก็จะพุ่งไปก่อนพอเขาเจออะไรเนี่ยถ้าเขามีข้อมูลมาแนะนำอ่ะคุณก็เก็บไปแล้วก็ไปวิเคราะห์ใช้กันเอง ซึ่งผมว่าดีนะ ถ้าคุณเดินทางไปแบบค่อยๆเดินแล้วคุณไม่มีข้อมูลอะไรเลยข้างหน้าเหมือนเดินแบบข้างหน้าป่ามืดๆหมอกหนาๆไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันก็จะยังไงอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาลองกันดูนะครับว่าข้อมูลนี้จะช่วยทุกคนได้หรือไม่ นะ มาอย่างที่บอกวันนี้ผมจะมา test ตีบอสกันต่อนะครับหลังจากที่น้องมิโคล่ามาคือบอกว่าการมาของน้องมิโคล่าเนี่ยแทบจะตอกฝาโลงไลเนียเลย ต้องพูดอย่างนี้ก่อน นะครับ <laughs> แต่ว่า เอางี้นะคืออย่างที่บอกเลยผมไม่ได้อวยสกาเลต้านะคลิปนี้ผมจะตัดสกาเลต้าออกไปเลยเอาแค่ไรเนียสู้กับมิโคล่า มิโคล่าเป็นตัวธรรมดา นะครับซึ่งเปิดตันได้ง่ายด้วยนะเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันอย่างที่บอกไปคลิปก่อนหน้าเลยเนาะที่ผมทำคลิปหนึ่งขึ้นมาการเจาะลึกการเล่นสกาเลตไอเจาะลึกการเล่นของมิโคล่าว่ามิโคล่านั้นดีมากนะครับแต่ว่าข้อเสียก็มีเยอะเหมือนกันแต่ว่าใช้ตีบอสคือใช้งานได้ดีเลย PVP ก็ใช้งานได้ดีเลยเช่นเดียวกัน มาคลิปนี้นะครับผมจะมา ประเมินให้ดูกันว่าการใช้ไลเนียและการไม่ใช้ไลเนียเลย ตอนนี้ผมกลับพบว่าเอาเฉพาะบอสตัวนี้นะบอสคิงโครเกอร์ นะครับผมไม่ใช้ไลเนียเลยใช้แค่น้องมิโคล่าทุกคนดู damage พุ่งครับ37ล้าน ผมใช้ไลเนีย damage เหลือแค่34ล้าน ตัวเหมือนกันหมดเลย นะครับมิโคล่าทั้งคู่เลยด้วยนะผมแค่เปลี่ยนเอาไลเนียออกเอา support ตัวอื่นมาเพิ่มขึ้นก็คือสโมเกอร์สโมกี้ นะครับ damage พุ่งไปเลยแต่ผมจะบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับบอสด้วยนะนี่ผมเข้าใจเลยว่าบอสบางตัวถ้าเกิดบอสมันขัด skill สโมเกอร์ได้เนี่ยหรือว่า stun สโมเกอร์ได้เนี่ยใช้ไลเนียดีกว่าแต่ถ้าอย่างเช่นบอสไอ้กบตัวเนี้ยมันขัดได้ไหมวะจำได้ว่าไม่ได้เนาะมันจะทำให้สโมเกอร์ไล่ skill เรื่อยๆนานๆเลยแล้วทำให้ buff เพื่อนติดตลอดเวลา ซึ่งทำให้ผลออกมานะครับแรงกว่าการใช้ไลเนียถึง3ล้านไลเนีย M บวกด้วยนะ พอยแรกเลยนะครับก่อนจะถกจะเถียงการไลเนียนะครับอย่าลืมนะเพื่อนๆไลเนียขั้นแรกสุดเลยถ้ายังไม่ M บวกเนี่ยไม่เพิ่ม damage เลยนะอ่าน skill กันด้วยอ่านหนังสือกันด้วยนะครับตรงนี้นะกดอ่านกันได้นะเขาบอกอยู่ ผมยังไม่เจอนะครับว่า skill ไหนที่มันบอกว่าเพิ่ม damage ให้เพื่อนในทีมทำ damage ได้แรงขึ้นใน3 skill แรกเนี่ยยังไม่มี เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเอาไลเนียมาตีบอสนะครับ M บวก แต่ว่าพวก sup อื่นๆนะครับใช้ได้เลย ยิ่งมิโคล่านะปั้นเลย นะครับเพราะว่าสุดแล้วแรงชิบหายเดี๋ยวให้ดูรีวิวกัน ไป นะมา อันนี้คือตอนที่ผมใช้มิโคล่าแล้วก็เอาสโมกี้มาแทนไลเนีย ผมไม่ใช้ไลเนียนะ แต่ว่าสโมกี้ผมตันแล้ว ซึ่งการทำสโมกี้ตันก็ยากระดับหนึ่ง เพราะว่าต้องเปิดตู้ดำนะครับ เปิดตู้ดำ อันเนี้ยบอสมันไม่ได้ขัด skill สโมกี้ใช่ไหมบอสไม่มี stun คือถ้าบอสไม่มี stun เลยนะครับ การใช้สโมกี้ทำ damage ได้แรงกว่าการใช้ไลเนีย M บวกนะครับ เพื่อนๆเอาไปลองใช้กันดูนะ ลองวิเคราะห์กันดู เพราะฉะนั้นอย่ายึดติด อย่าอวยเกินว่าไรเนียมันเทพ ลองประยุกต์ใช้นะครับ ถ้าคุณอยากติด top เพราะว่าตอนเนี้ยผมเซิร์ฟผมแข่งขันค่อนข้างสูงนะ ถ้าตอนแรกที่ผมไม่ใช้สโมกี้เนี่ย ไม่ติด top 5 แต่พอผมเปลี่ยนมาใช้ทีมนี้ 37 ล้านติด top 3 เลยครับ นี่ ตอนนี้ก็คือ top 3 การตีบอสในเซิร์ฟตอนนี้นะครับนี่ ซึ่งเพื่อนๆโหดมากนะครับ นี่เห็นไหม เมื่อกี้คือไม่ใช้ไรเนียเนาะ ไม่ใช้ไรเนียเลยนะ ใช้สโมกี้แทนได้ damage 37 ล้าน เดี๋ยวมาดูว่าใช้ไรเนียเนี่ยผมได้ damage แค่ 34 ล้าน อาการเป็นยังไง ไป อันนี้ผมใช้ไรเนียนะ แล้วก็สวิชไอตัวนั้นละ เมกับไปนั่น ส่วนที่เหลือเหมือนเดิมนะครับ ก็คือมีแท้งทอรันตำแหน่งเดิมเลย แท้งทอรัน เอ้ย แท้งทอรัน แล้วก็มีมิโคล่าเหมือนเดิม แล้วก็สู้กันจนสุดเวลาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นน่ะตัวแปรเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนเดิมทั้ง2 test นะครับ ก็ต่างกันแค่ว่าเอาไลเนียมาใช้กับเอาสโมกี้มาใช้ ไลเนียเป็น M บวกด้วยนะ เนี่ยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ไปครับ มิโคล่าใช้งานดีมากนะเพื่อนๆ คือถ้าเกิดว่าตัดไลเนียไปเลยอ่ะ คุณมีมิโคล่าใช้ได้เลย แต่ว่าไลเนียคุณก็ต้องคอยปั้นอะไรอย่างที่หลายๆคนเขาบอกนะ เพราะว่า end game ถ้าเกิดว่าทุกคนมีไลเนียแล้วคุณไม่มีไลเนียเลยในช่วง end game เนี่ย อันนี้อาจจะลำบาก ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าบางบอสไม่ต้องใช้ไลเนียก็ได้อย่างเช่นบอสนี้ แต่ว่าบางบอสที่มัน stun บ่อยๆเนี่ย อาจจะต้องใช้ไลเนียอยู่ เพราะฉะนั้นนะครับนี่เป็นตัวอย่างที่จะบอกว่าถ้าคุณเปิดใจแล้วก็ลองใช้ตัวละครหลายตัว อย่าไปยึดติด อย่าไปอวยนะครับ เปิดใจลองเปลี่ยนตัวละครดูเลยว่าอันไหนดีไม่ดี เนี่ยมันก็จะเห็นผลเลย มันทำให้คุณไต่อันดับได้เลยนะ ยิ่งสายฟรีเนี่ย ถ้าคุณไปทุ่มทุนกับ10,000อัดไลเนียมาเลยเนี่ยอาจจะเปลืองหน่อย เอาไปเติมมิโคล่าจะดีกว่าอย่างที่ผมบอกคลิปที่แล้วเนาะ ส่วนไลเนียก็ทยอยเก็บไปเรื่อยๆได้นะครับ คลิปนี้ผมจะไม่พูดถึงสกายใต้นะ เดี๋ยวแม่งด่ากูอีกว่าโอ้ยสกายใต้ <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่นขำๆนะครับ ถือว่าปิดประเด็นแล้วกันนะ ผมจะปิดประเด็นของไรเนียเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ในช่วงกลางเกมแล้วกัน เพราะว่า test มาค่อนข้างหลายอย่างแล้ว มีมิโคล่าเข้ามาอีกก็คือตอกฝาโลงเลย ยังไม่ต้องใช้ไรเนียก็ได้ เพราะว่าไรเนียมันคือ PVP ก็ไม่ได้โหดมาก top 5 ในเซิร์ฟผม PVP ไม่ได้ใช้เลยนะครับไรเนียอย่างที่บอกไปในคลิปก่อนหน้า คลิปที่เราไปเปิดไฟสโตกัน นะ ก็ไปคิดกันดูนะครับ แล้วก็ลองดูกัน เดี๋ยวมาให้ดูทีนึงก็คือ ถ้าเกิดเราไม่ใช้ไรเนียนะผลที่เห็นชัดเลยคือลิลี่เมย์ damage จะไม่ถึงจะตกลงมานิดนึง เพราะว่าไรเนียระดับย้ำนะครับ ย้ำนะเพื่อนๆนะ เราพูดกันถึง M บวกนะครับไรเนีย M บวกเลยนะ ที่ต้องใช้ทุนประมาณ10,000ในการเปิด M บวกนะ ไม่ได้พูดถึงไรเนียตัวเดียวนะไรเนียตัวเดียวอย่าเอามาพูดนะครับ แม่งไม่ได้พับ buff damage ใครเอาไรเนียตัวเดียวมาพูดในตรงนี้ว่าเฮ้ยเลือกไรเนียตัวเดียวมาเลยบอสตีแรงทำให้คุณได้แก่นเวลาเร็ว อันนั้นไม่เถียงด้วยนะครับ เห็นไหม damage มันจะลดลงไปเยอะอยู่มันเหลือ 17 ล้าน แต่ถ้าใช้ไรเนียนะครับทำให้ damage ลิลี่เมย์ถึง 19 ล้าน เพราะว่า M บวกเนี่ยมันทำให้เรา damage แรงขึ้น เนี่ย 25% นะครับ damage ที่บอสจะรับแรงขึ้นอีก 25% นะเวลาเราสวิชถูกตำแหน่ง นะครับ แต่ว่าพอ damage ของลิลี่เมย์ลด แต่ว่าผมได้ damage ของสโมกี้เพิ่มมา 400,000 ด้วย damage ของไอตัวนี้ตัวหมาโอดี้600,000เดี๋ยวผมดูนี้สิ โอ้ยโอดี้ประมาณ 580,000ก็เพิ่มมาอีกนิดนึง นะครับ damage ของอันนั้นคือ 950เนี่ยเพราะว่าสโมกี้มัน buff เพื่อนในทีมทั้งหมดทำให้สโมกี้ตีแรงขึ้นทำให้ตัวนี้ตีแรงขึ้นนิดนึง ลิเมย์ก็ตีแรงขึ้นนิดนึงแต่ว่าเทียบไม่ได้กับการที่ไรเนียมา buff ลิเมย์แต่ว่าสโมกี้มี damage ด้วยนะเพื่อนๆถ้าใครยังไม่รู้ skill นี้ skill ปลดขั้นเนี่ย ใช่นี้ปะวะ ใช่ใช่เนี่ย skill ปลดขั้นนะครับ skill ตอนเป็น M บวกเนี่ย ทำ damage ด้วยถ้าขั้นเป็นวงสีฟ้าเมื่อไหร่เนี่ยทำ damage ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆสโมกี้ถ้าจะเพิ่ม damage นะเพื่อนๆ ไม่ต้องเป็นตัน เพราะว่าถ้าตันปุ๊บมันได้แค่ skill นี้เพิ่ม heal นะครับเพิ่ม heal เพิ่ม 30% เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆนะครับ จะเอามาเล่น buff บอสอย่างเงี้ยเอามาเล่นบอสกบอย่างเงี้ยที่มันไม่ stun เลยเนี่ย ปลดแค่ M บวกก็พอ buff ทีมได้ดีขึ้น เทียบการปลดสโมกี้ M บวกอาจจะถูกกว่าการปลดไลเนีย M บวกก็ได้ แต่ว่าสโมกี้คุณต้องไปหาตั๋วดำไปเปิดในตู้ตั๋วดำแล้วก็แพ็คเด้งก็กดสโมกี้มา ก็อาจจะค่อนข้างเหมือนยากเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองดูถ้าเกิดว่า เติม10,000เลยแล้วเปิดตรงๆอะไรเนี่ยไปเลยนั้นก็อาจจะง่ายกว่า ลองดูแล้วกัน แต่ว่าถ้าใครสโมกี้มาถึงขั้นหนึ่งแล้วนะครับ แล้วแพ็คเด้งสโมกี้เนี่ยอย่าลืมนะ กดซื้อกันด้วยเป็น buff ที่ดีในการตีบอสเลย เพราะน้อง buff โจมตีแล้วก็ เปิดวงทำ damage ตั้งหาก แต่ว่าเงื่อนไขคือต้องห้ามโดน stun ห้ามโดนขัด เพราะโดนขัดเมื่อไหร่วงแม่งหาย damage หายนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้มา test ให้ดูกันเฉยๆว่าบางบอสไม่ต้องใช้อะไรเนี่ยได้นี้สรุปให้ประมาณนี้ แล้วก็มิโคล่า buff ได้เจ๋งสุดๆ อย่าลืมเอามาใช้กันด้วย สายฟรีเนี่ยใช้มิโคล่าแทนไรเนียไปก่อนได้เลยไรเนียก็ค่อยๆทยอยมานะครับ ประมาณนี้ เนี่ยทีมนี้ผมก็ใช้เหมือนเดิมไหม378 ก็สั้นๆ คลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ตามต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาแนะนำเทคนิคกันต่อเรื่อยๆ มีอะไรมาแชร์กันเรื่อยๆสำหรับคนที่แว้นนะครับ สายเติม <laughs> สายเติมเรียกว่านักแว้นแล้วกัน แล้วก็เพื่อนที่เป็นสายฟรีค่อยเดินตามมาก็ลองดูข้อมูลแล้วเก็บไปประยุกต์ใช้กันเอง นะครับ มีอะไรสอบถามกันได้นะครับ ถ้าแนะนำได้ก็จะพยายามช่วยแนะนำไม่ได้บอกว่าถูกต้อง 100% เช่นเคย นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ